สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ก็จะมาตีเหยื่อปลอมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ ก็มีเวลาตีถึงช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวก็ จะมีพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นออกมาตกช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันได้นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ปลาไล่ลายนี้มานะ
ฮะ
แต่กระมุมร่มๆน่ะ
ไม่ถึง
หลุยมีป๊อป9 เซนเปล่า ป๊อป9 เซนล้วงไม่น้ำตกเลยแล้วคลองมา พอเน้นๆน้ำกระจายนะช้าๆ
ฮะ
นี้เปลี่ยนเลย ปั๊ม
อุ้ย กระสูบ
ฮะ
กระสูบ
กระสูบเหรอ
ครับกระสูบตามมา
หรือกบหรือไงกระสูบ
นี่กระสูบตามมา
ตีไปผมจะเล่นกระสูบ ผมจะไปกระสูบแล้ว ไม่นาว
ดึงครับดึง เขาบอกผมมาว่า ถ้าเจอไม้รวมๆอย่างนี้ ให้เอาตะปูนตีให้จมถึงพื้น แล้วก็กอขึ้นมาเฉยๆ ไหนดูสิเขาบอกมาว่ามันจะเป็นยังไง
เขาบอก
อย่าพา
พอมาถึงเอาเลย นั่ง ลนไฟลอยในแก้ว อ๋อกูรู้แล้วมึงเข้ามาทำไมลึกจัง
เข้ามาได้ลึกจัง อุ้ย กัดเหยื่อกระเด้งเลยนะนั่นน่ะ
น้าว
เอ้า
เอ้า
ไม่ส่งอ่ะ
ไม่ส่งอะไรไม่คิดว่ามันจะตามมาไง
มันโหดนะนะไอตัวโหดนะ
ฮะ
น้าฟ้า
ไม่ก็คิดว่ามันไม่ตามมาแล้วไง
ว่าผมไม่ได้นะผมมันเซฟฮุกนะ
เฮ้ยมันกัดแล้วนะ
ใช่
ต้องปล่อยมันส่งสายมันสักพักนึง
ใช่ ไม่
กัดข้างเรือเลยนะ
อืม กาดไม่เปิดด้วย
มาแล้วเป็นสัญญาณที่ดีว่าเวลานี้มันกำลังมา
อย่าถามหาปลาได้บ่
อย่าทำอย่าป่ะ
อย่าถามได้บ่ขอร้องขอร้องมึงขอร้องอันนี้ละ
อ่ะหรือคว้าสายเอาจะได้เหยื่อ
แม่ทำไม ถึงจะขาดสายเป็นอย่างนี้แหละสายกิ๊ก เอามาแซฟ
สายเล็กเหรอ
ไม่เล็กครับแต่มันเป็นขุยถ้าเป็นขุยถ้าสายแซฟ
อ๋อ
เดี๋ยวมากินมาตัวนี้ ทำไหนก็ได้
ตีเลาะไปเลยนะเลาะแนวย่างเลาะชิ่งไป
มันไม่มีการ <laughs> เสียวติด
นะ ตีเลาะชิ่งไม่ต้องยัดริมมากก็ได้เอาห่างสัก
แล้วเนี่ยเพราะน้ำเท่ากันนี่
3-2 เมตรก็ได้ ใบพัดเราต้องกอดุดันหน่อยอะ แอคไม่ดีว่ะหลุยเอียงอะตรงเนี้ยเปลี่ยนเหยื่อให้น้าหน่อย เปลี่ยนเหยื่อให้น้าหน่อย ไม่ค่อยดีว่ะ ปลากัดไม่โดนเบ็ดแน่ เอียงไง เอียงป่ะ
เปลี่ยน
นี่เลย ผมนั่งใกล้ก่อน นี่เอียงแน่
ร้อยเรียบร้อยฝนตก
อ๋อ
นี่ครับก็ โดนฝนนะครับตอนนี้ก็ กลับไม่ได้ <laughs> นี่ อันนี้ก็มาพักก่อนนะครับอยู่ตรงเพ
พ่อแม่พ่อแม่ อาศัยแม่เขาหลบ
เดี๋ยว
อาศัยแม่
เมื่อเช้าดีมากเลยแดดออกเปรี้ยงไม่คิดว่าจะโดนนะ
โดนยังไงก็ต้องโดนมันเนี่ย
โดน นี่ก็
ไม่กล้าจับแล้วโทรศัพท์
ฟ้า นี่ครับ ตกหนักมาก
ไปไกลเกิน มันจะปีนตัวไม่ได้อะ ปลาไม่ได้
ปลาไม่ได้เนี่ยโดดน้ำแล้วเนี่ย
เล่นน้ำเล่นน้ำแดง
ใครไม่ได้ปลาโดดน้ำอ่ะ
โดน ต่อไปต้องใส่เบียร์แหละเดี๋ยวไข้ เดี๋ยวไข้พรุ่งนี้ออกไม่ได้
ก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงเช้านะครับ ก็จะตกกัน ถึงประมาณเที่ยงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหม
เอาไม้แรกกันนะ
ตีได้นะ
เอาไม้แรกกันนะ
ตีได้เดินเบาไปเดี๋ยวไม่ยังไม่ถึงหมายแต่ตีได้แถวนี้ก็ไม่มีตัวอยู่ ตีเล่นได้อยู่
มันต้องลองปรับดู
ดึงเหยื่อมาใกล้ๆ
แต่ละคันมัน
ดึงเหยื่อมาใกล้ๆแบบสุดเกือบสุดปลายคันเลยครับ ตีไม่ให้มันเหินมาก เอาอย่างนี้เลย ตัวนี้มันจะส่งสายดีหน่อย รอบหกมันก็จะเหนื่อยหน่อย
<laughs> เหนื่อยหน่อยรอบหก
ตีผิวน้ำรอบหกก็จะเหนื่อยหน่อย
รอบแปดเลยใช่ไหมรอบแล้ว
ผม8.1แล้วผมคิดถึงอาบูรอบ10แล้วเนี่ย
รอบ10เลยเหรอ
รอบ10เลย กาวิ่ง100 กว่าเลยใช่ไหมอาจารย์หลุย
ตาแบบ ไม่ต้อง
วิ่ง120เนี่ย
นี่รอบแปดก็สุดๆ
มึงเก่งตามมาอย่างนี้ พี่ไปเปิดเพลงนะ
ตีสาม
ตี 3
ตีสามเลยอะ นอนไม่หลับเมื่อคืนนั้นเลย
ฮะ
นอนไม่หลับ
โอ้โห ก็คือ
นอนไม่หลับ
โอ้โห ก็คือนอนไม่หลับกันเหรอ
ใช่ครับตื่น
เห็นเปิดดูเห็นเฟซหลุย กำลังใช้งาน1 ชั่วโมงที่แล้วคิดว่าคงหลับแล้วมั้ง กะโทรชวนมานั่งเล่นกันแล้ว
กัดอีกแล้วกัดไม่โดน
ผม
เคาะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะหยุด นาตีในป่าเข้าไป หลุยเรื่องกลางน้ำหลุยป๊อป
แล้วก็มาตกปลาแล้วครับเนี่ย
น่าใช่ไอเอ็ม
อุ้ย
มันซ้ำกัน
ไม่มันพุ่งใส่เลยอะ
ชาร์จเลยนะ
นี่ไง
ตามเหรอ
ตาม
เอาซ้ำครับซ้ำ
กาดหลุดเลยเมื่อกี้ โอ้ พุ่งใส่
กัดหูอยู่กัดหูอยู่ตามเลย
โหพุ่งใส่ เนี่ย
ไม่ต้องเข็นไม่ต้องเข็นครับตีธรรมดามันต้องเข็นมันเดี๋ยวมันจะฟู่
โห กัดโคตรโหดเลย
ปวด3ใบเนี่ยถ้าขายครับ
ป๊อแป๊บป๊อแป๊บ
อุ้ย
เอาดิ
ยังไม่อยู่
โอ้ ย
เดี๋ยวเจอหลุยส์โซเลส
โอ้อีกแล้ว
มันเหมือนมันกัด
กัดไม่โดน
มีแต่ใช้ป๊อกๆเลยนั่นน่ะ
กี้กัดไม่โดนเนี่ย ไม่โดน
อะไรนะครับ
เนี่ยคอกข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าพี่เขาเนี่ย โอ้โห
อุ้ยเนี่ย เนี่ย
คอกใหม่ เนี่ยหลุยตีเมื่อกี้ไม่กัด มีแม่ปะ
มันกัดอยู่
อุ้ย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 
ข้างนอกเมื่อกี้เอ็มตีเอ็มพาแขกตีบอกไม่กัด
อุ้ย อุ้ยมันตัวเล็ก <laughs> ลูกมันนี่ ลูกมันตามเต็มเลย
ฮะ
นี่นี่นี่
โอ้ยของเล่นเจอของเล่นแล้วเจอของเล่นแล้ว
นี่ นี่
เจอของเล่น
นี่
ผมเจอของเล่นพี่โอ
โอ้ โห
ผมเจอของเล่นแล้วพี่โอ
โอ้
ผมไม่เอาแล้วปลาใหญ่อะ ผมไม่เล่นแล้ว
เอางี้เหรอ
เปิดกล้องเลยเปิดกล้องเลย
เอางี้เลยเหรอ
ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่อะ เอาหายเลย
เมื่อกี้ตามมากัดถึงกับถึงเรือเลย
เหรอ ใช่
นะ
เนี่ยผมถึงบอกมันชอบกัดเผลอ
ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่
เฮ้ยนี่นะทำอะไรเนี่ย
ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่
มันแกล้งเด็กเหรอ
ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่อะ
ลุย <laughs> เอาแบบนี้เลยเหรอ
มันไม่มีปลาใหญ่ไม่เล่นแล้ว ไอ้ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่อะ
โอ้
ไม่ใช่เพราะว่าลูกยังแดงๆอยู่เลย
ผมไม่เล่น
ลุย
เออ
ผมไม่เล่นแล้ว
ในคอกดูแล้วข้างนอกหรอมั้งที่ว่าเนี่ย
เนี่ยนี่เป็นคอกนะตัวเริ่มโตแล้ว
เลอ
ผมไม่เล่นแล้วปลาใหญ่น่ะ
นะดูดิดูตัวดิโอ้โห รอดแล้ว
ผมไม่เล่นแล้วไปไปไป ดูน้อย
โดนน้อย
ใครเขาเล่นกันปลาใหญ่อะพี่โอก็ว่าไป เนี่ยเอาอีกเอาอีก บุฟเฟ่ต์นี่พี่โอมาบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมน่ะ
บุฟเฟ่
ว่าอยู่ลงมันกัดเลยวะ
มันตามกัดแบบ สนุกเลยอ่ะ
เอาแม่ไปผมขออีกไม้หนึ่ง
ถ้าอย่างนี้แม่ไม่มีแล้วแม่โตแล้วใช่ไหม
นี่พี่เขายังเห็นอยู่เลยเขาบอกมีอยู่
อ๋อ
มีแม่ตัว โดนไปตัวหนึ่ง
นี่เราลุยโดน 3 ตัวแล้ว
เหลืออีกตัวหนึ่ง
โอ้โหนู่นไงแม่มัน
มันไม่เหมือนปลาแรด
ใช่
เพราะมันฉลาดพอนั้นมันมาปุ๊บมันรุดขึ้นปุ๊บแล้วลงเลยมันไม่ทัน ถ้าไม่เหมือนปลากัดลังปลากัดลังมันมารอให้เราเห็น
อืม
แต่ไอ้นี่โอ้โหยาก
แม่งก็ต้องรอหัวเย็นเลยล่ะเข้ารังมานะ
โอ้ยไม่มีเวลาขนาดนั้น
<laughs> นั่งรับเดียวกลับแล้ว
แป๊บเดียวแค่ดูไอ้แรดห้อยไว้ไง
อุ้ย อุ้ย เอ้ยหลุด อุ้ย
เอ้า ไม่ลากไม่ลากมาเลย
อุ้ย
ไม่ลาก
กีมันตึงอยู่นะ อะไรวะ กาดไม่เปิด
มันตัวใหญ่ เหยื่อตัวใหญ่
เหยื่อมันตัวใหญ่
เหยื่อใหญ่
ไม่ใช่ปลานะใหญ่
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
เหยื่อใหญ่ เหยื่อใหญ่
ปลาเล็กก็ไม่ได้นะ
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
ยิงแล้ว
นี่ไงกัดอีก ดิโก้
ไม่
นี่ดูดิปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลยเนี่ย ตามมากัดอีกแล้วตัวเล็ก
ลั่นนะ อย่าลั่นมาทางนี้นะลุง
ลุงแม่นเปล่า <laughs> อะไรลุงแม่นเปล่า
ตกใจเลยลุง ผมรู้นะว่าลุงลั่น
ปืนลั่นเหรอ
ลั่น
ดีนะหันปืนขึ้นบน
กำลังคงจะคว้ามายิงพอดี เซ็งเลย
เฮ้ยมันตามมัน
นี่นี่นี่ นี่
มีกบเบอร์เล็กวะล่ะกบยางเบอร์เล็กอะ
มีอยู่ครับเดี๋ยวนะ
มีตัวเล็กกันนี้เราเปลี่ยนก็ได้
เห็นมันช็อต
เผื่อได้เล่นตัวเล็ก
กัดไม่เต็มคำนะใหญ่ไป
ล้อมาตีตั้งแต่หน้าเขื่อนขึ้นมาเลย
เมื่อวาน ข้าวมาตี
ขึ้นเนียนๆเลย
ใจ
ซ้อนได้ผมได้อะขาผมอยู่เงี้ยถามพี่โอได้ขาผมอยู่เงี้ยแหละ
มีเรียกไม่สนุกขนาดนี้เลย
โอ้ถ้ากัดโดนนี่ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
ทิ้งเบ็ดเลยโยนลงน้ำโอ้ โดนทิ้งลงน้ำไปเลย
โอ้โหมันเยอะมากอะ
ส่งคันให้นะลุยลุย
คนขวาอีกตัวนึงอะ เยอะจริงตรงเนี้ย
เมื่อกี้
ไหนสีเขียวนี่ มองเลยนะฟ้าขึ้นบ่อยมากเลยนะจิบเลยต้องจิบแล้วแหละจังหวะเนี้ย ตัวใหญ่กว่ากันเยอะถ้าจิบอะ จิบขึ้นมา ไปเลย มันก็ออกมา
อุ้ยอะไรวะ อี กัดสองรอบเลยอะ กัดรอบแรกไม่อยู่รอบสองมัน
มีสีไหม
ไม่มี
ฮะ
มี หาเอา
ถ้าไม่เปลี่ยนสีก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อ
ไม่มีเลย
ไม่เปลี่ยนสีก็ต้องเปลี่ยนเหยื่อ
โอ้ย
นี่มันไซส์ใหญ่อะเนี่ยอยู่เนี่ย
กัดสองรอบมันรอบแรกผมว่าอะไรอยู่ลงไปกัดเลยอะ
ก็บรรยากาศการตกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ลักษณะที่ใช้ตกกันวันนี้ก็ส่วนมากจะใช้เป็นกบยางนะครับ ก็ตีลุยป่ากันนะครับ ก็มีกัดตลอดนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตัวนะครับ ก็มาตกช่วง ช่วงนี้ก็เป็นพายุเข้านะครับ ก็เมื่อวานรอบเย็นนะครับ <laughs> ก็โดนฝนนะครับ โดนฝนตลอดเลย แล้วก็วันนี้ก็มารอบเช้าก็ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับ ก็โดนฝนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตกหนักนี่เดี๋ยวจะกลับลำบากนะครับ ก็ทริปนี้นะครับไม่ได้ตัวให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ ผมก็จะมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพยายามมาหาตัวให้ได้นะครับ เดี๋ยวต้องมาอีกแน่ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ